ลับตาเบาๆพอสบายสบาผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งปล่อยวางให้หมดเลยแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในให้ใจหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะทำใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ให้ใจสใสๆใจเย็นเย็นและการนึกถึงบุญที่เราทำผ่านมาเนี่ยบุญไหนที่ทำให้เราเริ่มเราก็นึกถึงบุญนั้นก่อนนะจ๊ะ ให้นึกอย่างเบาเบาสบายสบายให้ใจใสใสใจเย็นเย็นถ้าเรานึกถึงบุญได้บุญที่ทำให้เราปลื้มได้ถ้านึกแล้วปลื้มอะไรแล้วก็บุญนี้ก็จะไปดึงดูด บุญต่างๆที่เราทําผ่านมาทั้งทานทาั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้นที่เราลืมไปแล้วนะทั้งบุญทอดกระถิ้นทอดประปาสร้างวัดวาอารามตักบอด หรือบุญสงเคราะห์โลกสงลงร้งางโรงเรียนโรงพยาบาลช่วยเหลือคนตกทุกยากอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนจ๊ะซึ่งเราทำผ่านมาแต่งเยอะแยะแต่บางทีเราลืมไปนึกไม่ออกนะจ๊ะบุญต่างๆเหล่านี้บุญเล็กบุญน้อยบุญปานกลางบุญใหญ่ ทั้งทางโลกทางธรรมในปัจจุบันในชาตินี้เนี่ยก็จะถูกดึงโดดให้มารวมกันรวมถึงจะไปดึงบุญเก่าที่เราทำผ่านมาในภพชาติในอดีตที่เราเวียนว่ายแต่เกิด สร้างบารมีกันมานะในทํานองเดียวกันนะทุกทุกบทเหล่านั้นก็จะถูกดึงดูดมาบรวมเป็นดวงบุญใสใสบังเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆ่ายซึ่งจะทำให้จิตใจระเบิกบานแช่มชื่น mm hmm. มีความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายตัวขยาย mm hmm. แล้วก็หายไปเลย คลื่มไปกับบรรยากาศอย่างน้อยข้างในก็จะเป็นโปรงโปรงกล,งลวงอยู่ภายในโลง่ลงโล่งว่างว่างเหมือนอยู่กลางอากาศโลงโล่งใจของเราก็จะไปหยุดนิ่ง นุ่มๆยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไปหยุดเองเลยเคลือ่อนกไปสู่ภายในอย่างงเงยๆถ้าเราทำซ้ำๆบ่อยๆ้าใจจะคุ้นเคยกับการอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ แล้วก็เคลื่อนก็ไปสู่ภายในอย่างง่ายง่ายกลางที่ลงโลว่งว่างอย่างเบาสบายกายเบาใจเบา,เบามีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจใจจะกิ้่งเกลี้ยงใสๆบริสุทธิ ความสุขก็จะค่อยๆทย,ยอยเกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนยซึ่งทำให้ใจของเรานิ่งเพิ่มขึ้นอย่างนุมน่มๆเบาๆสบายๆแล้วก็เคลื่อนต่อไปเป็นแนวดิ่งลงไปตรงกลาง แ่จะขยายความรู้สึกไปรอบตัวทุกทิศทุกทางยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่มีหยุดยั้งเลยแสงสว่างภายในก็จะค่อยๆเกิดขึ้นจากฟ้าสังสางก็ค่อยๆ สว่างขึ้นแจ้งขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั้งสว่างเหมือนดวงอาทิตยามเที่ยงวันเมื่อเรายืนกลางแจ้งในยามเที่ยงวันแต่ว่าใสายเย็นสบายเหมือนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์วันเพ็น หรืจริงกว่านี้จะเคลื่อนไปอย่างง่ายๆอย่างสบายสบายดวงใสใสก็จะเกิดขึ้นทำดวงแรกก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาเป็นดวงใสใส อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะใจก็จะยิ่งนิ่งแน่น พอทำดวงแรกที่มานี้เนะี่ยมาพร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนจะค่อยๆทยอยเกิดขึ้นเป็นความสุขที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอในการเวลาที่ผ่านมาเนะี่ยมันจะเป็นความสุข ความบริสุทธิ์ความสว่างความสง,งบภาพก็จะเกิดขึ้นใจก็จะนิ่งในกลางภาพภาพดวงใสๆจะหยุดนิ่งนิ่งนมุนมน่ม เบาเบาสบายสบายผ่านกลางดวงเข้าไปเองนี่ยแต่ละทำถูกส่วนทำเป็นนะจ๊ะจะเคลื่อนเข้ไปเองเลยอย่างง่ายๆกลางดวงกลางกายกลางองค์พระใสใส ที่ผุดผ่านกลางกายขึ้นมาเองเราแค่ดูใจใจนิ่งๆนุน่มๆอย่างเบาๆสบาย,บายไม่ต้องทำอะไรเลยมีอะไรให้ดูแล้วก็ดูไปดูไปอย่างเรื่อยเรื่อ อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนิ่งๆนุๆ่มๆเบาๆสบายๆใจก็จะใสๆเย็นๆตั้งนุ่มๆนนะลูกนะตั้งผ่อนกลา ต้องใจเย็นเย็นอย่าไปเน้นภาพอย่าไปเค้นภาพให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มเบาเบาสบายสบายใจใจยุดนิ่งแน่นถูกส่วนไปเองความสุขความบริสุทธ ดังกล่าวนั่นแหละก็จะมามาเองมาพร้อมกันใจก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆความรู้สึกที่ร่างกายก็หมดไปแล้วเนีย่ยเหมือนอยู่กลางที่โล่งๆงวง่างๆกลางดวงกลางกายกลางองค์พระองค์พระในองค์พระไปเรื่อยๆ แล้วก็แค่นิ่งๆอย่างเดียวนิ่งไปเรื่อยๆนิ่งอย่างสบายๆฝึกตรงนี้ให้ชำนาญให้คล่องตั้งทำํำๆทำบ่อยๆทำจนชำนาญทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ใจของเราก็จะมีแต่ความสุขความบริสุทธิ์ซึ่งจะขยายมาบบสาูราา่ระบบประสาทร่างกายระบบประสาทกล้ามเนื้อของร่างกายเราให้ร่างกายเราสดชื่นแจ่มใสสว่างสวัย จะฝึกตรงนี้ให้จำนาน,นะจะฝึกให้คล่องให้จำนานพอจำนานแล้วเราก็มาศึกษาวิชาของพระสมมอสมุเจ้าเช่นวิชาสามปพเพนิวาสารุสติญาณกาะลึกชาติทนหลัง เจตัปปฏธยานการเว็านาปแต่เกิดของสปปรรพสัตว์ทั้งหลายพบภูมิต่างๆกฎแห่งกรรมาแรงต่างๆแล้วนะเป็นต้นอาสวัคยายานวิชาที่จะทำให้เราดับกิเลสได้ดับทุกข์ได้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปโดยมี ฐานใจที่หยุดนิ่งๆนุน่มๆอ,อย่างนี้แหละตั้งทำให้ได้ตลอดเวลาให้คล่องให้จำนาในชัดใสแจ่มตลอดเลยใจหยุดนิ่งแค่ประเดี๋ยวเดียวเห็นแสงสว่างมันเกิดขึ้นพระดรคุณหลวงปู่ พระผูปรบาบว่าพระมงคลเทพนณีสัจจันทสัโลท่านก็นได้กล่าวว่าได้อาน,นิสงส์มากกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างสาร,ราการเรียนเสียอีกเพราะว่าทาบารมีเหล่านั้นเป็นเพียงส่งผลแค่ให้เราไปสุขในการเปลี่ยนไว้ยแต่เกิด ในการมาวัจรแต่สุขที่หยุดหนึ่งแสงสว่างเกิดขึ้นอนิสงส์นี้จะทำให้เราได้บรรลุมรรคผลนิพพานพยาะนันอิสงส์ก็จะได้มากกว่าได้ประโยชน์มากกว่าแต่ในเราก็ฝึกหยุดฝึกหนึ่งนี้เรื่อยไปเลย ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ